เป็นอะไรใครหน้าไหนกล้ามาทำให้น้องสาวพี่อารมณ์เสียขนาดนี้เนี่ย
ก็พี่เบนซ์อะดิ
เอ้านิวเฮ้ยไปไงมาไงวะเนี่ยมาเข้ามาก่อนดิ
พี่เบนซ์
ฮะว่าไง
คือวันนี้ที่ผมมาหาพี่เบนซ์น่ะ
เดี๋ยวไปคุยข้างในไป นี่กินอะไรมายัง
ผมกับก้อยจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ครับ
แต่งงาน เฮ้ยเป็นเรื่องที่ดีนะยินดีด้วยแล้วกันเฮ้ยจัดที่ไหนอะ
แต่ว่า เงินค่าสินสอดผมไม่พอ
ขาดอีกเท่าไหร่
200,000ครับ
200,000
200,000งั้นเหรอ แล้วไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นให้แกยืมหรอกนะ
เฮ้ยนิว เฮ้ยเดี๋ยวพี่ว่าเองกลับไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่ทักหาแล้วกันนะ
ได้ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับพี่เบนซ์
สวัสดี
ขอบคุณนะครับพี่เมย์
นี่พี่เบนซ์พี่จะหาเงินมาจากไหนตั้ง200,000อะ ทั้งบ้านเราเหลือแค่100,000เดียวเองนะ
ก็ไปยืมคนอื่นเพิ่มอีก100,000ไงไม่จะไปยากอะไรอ่ะ
ยืมคนอื่น100,000เงินเราอีก100,000พี่ไม่คิดว่าเราจะใช้จ่ายบ้างเลยเหรอ พี่เคยได้ยินไหมเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะ ถ้าพี่ช่วยแล้วมาทำให้พี่ลำบากอะ พี่จะไปช่วยทำไมวะ
แต่นั่นมันน้องชายพี่นะ นั่นมันเป็นน้องชายคนเดียวของพี่ ตอนนี้มันกำลังจะแต่งงานมีครอบครัว ในเมื่อมันเดือดร้อนอ่ะคนเป็นพี่ก็ต้องช่วยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอถึงจะถูกอ่ะ
ใช่มันถูกสำหรับพี่แต่สำหรับหนูมันไม่ถูกต้อง เชิญอยู่คนเดียวไปเถอะ
นี่เมย์
มันก็เป็นเรื่องปกติปะน้องชายเบนมันเดือดร้อนถ้าเบนไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยล่ะ
นี่พี่ซินทั้งบ้านเราเหลือเงินอีกแค่100,000เดียวเองอะแต่ดันไปรับปากเขาว่าจะให้ยืมอีก200,000สุดท้ายเป็นไงก็ต้องบากหน้าไปยืมคนอื่นอีกตั้ง100,000อะ พี่ว่ามันน่าโมโหไหมล่ะ
มันก็น่าโมโหอยู่หรอกที่ช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองต้องเดือดร้อนเนี่ย แต่ในฐานะพี่ก็เป็นพี่คนหนึ่งเหมือนกันพี่พอจะเข้าใจเบนมันได้อยู่นะ ถ้าหากเป็นแกอย่าว่าแต่200,000เลย2 ล้านพี่ก็ต้องหามาให้แกให้ได้แกรู้ไหมว่าเพราะอะไร
เพราะอะไรเหรอคะ
ก็เพราะแกเป็นน้องสาวคนเดียวของพี่ไง ไม่ว่าจะในฐานะพี่ชายหรือพี่สาวพี่คนไหนเขาก็ต้องอยากให้น้องได้ดีกันทั้งนั้นแหละ
ถึงอย่างนั้นก็เหอะมันก็น่าโมโหอยู่ดีป่ะ
งั้นเอางี้พี่ขอถามแกหน่อย ถ้าเกิดวันหนึ่งพี่เดือดร้อนขึ้นมาแล้วพี่ไปขอยืมเงินแกแกจะให้พี่ยืมไหม
ก็ ต้องให้พี่ยืมอยู่แล้วสิ
มันก็ถูกต้องแล้วไง คำว่าครอบครัวเนี่ย มันไม่ใช่แค่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดเท่านั้นนะแต่มันยังมีอะไรมากกว่านั้นอีกเยอะ เรื่องบางเรื่องก็ต้องใช้สมองคิดแต่บางเรื่องอ่ะก็ต้องใช้หัวใจตัดสิน
หนูเข้าใจแล้วค่ะงั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนเมย์ นี่เงิน200,000น้องชายเบนอะเขาก็เหมือนน้องชายเรานั่นแหละ ครอบครัวก็ต้องช่วยเหลือกัน มันก็สมควรแล้วล่ะ เออ อ่ะถือว่าเป็นน้ำใจจากพี่ก็แล้วกัน